สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อขนส่ง Seller Own Fleet บนระบบ Gosell กันนะคะสำหรับร้านค้าที่ต้องการจัดส่งสินค้าด้วยตัวเอง หรือลูกค้ามารับของหน้าร้าน หรือจะส่งผ่าน Messenger ก็สามารถนำคำสั่งซื้อมาเพิ่มในระบบ Gosell ได้เลยนะคะ รวมถึงสามารถส่งข้อความ SMS แจ้งการจัดส่งให้กับลูกค้าจากระบบ Gosell ได้ในที่เดียว ขั้นตอนการเปิดใช้งานการจัดส่งโดยผู้ขาย Seller Own Fleet เริ่มจากไปที่แถบการเชื่อมต่อ เลือกขนส่ง เลื่อนลงมาด้านล่างสุดจะเจอกับขนส่ง Seller Own Fleet ให้กดปุ่มเปิดใช้งาน แล้วกดยืนยัน เมื่อกดเปิดใช้งานแล้วก็จะมีแถบสีเขียวแสดงสถานะเปิดใช้งานตรง Seller Own Fleet ค่ะ ในตอนนี้นะคะร้านค้าจะสามารถจัดส่งสินค้าได้เอง แต่จะรับชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น หากร้านค้าต้องการเปิดใช้งานการชำระเงินแบบ COD ด้วย ให้คลิกไปที่ดูรายละเอียด แล้วกดเปิดสถานะใช้งาน COD แล้วกดยืนยัน จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ หลังจากเปิดสถานะการใช้งานแล้ว ร้านค้าก็จะสามารถจัดส่งพัสดุได้ด้วยตัวเอง ทั้งคำสั่งซื้อที่โอนเงิน และชำระเงินแบบเก็บปลายทาง COD ผ่านระบบ Gosell ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีเพิ่มคำสั่งซื้อแบบจัดส่งโดยผู้ขายหรือ Seller Own Fleet บนระบบ Gosell กันนะคะ ให้ไปที่คำสั่งซื้อ เลือกคำสั่งซื้อ จากนั้นให้กดเพิ่มคำสั่งซื้อค่ะ ในหน้านี้นะคะให้เลือกขนส่งเป็น Seller Own Fleet เสร็จแล้วด้านล่างก็จะมีให้ใส่ URL ตำแหน่งของผู้รับด้วยนะคะ ในส่วนนี้ทางร้านจะระบุหรือว่าไม่ระบุก็ได้นะคะ จากนั้นกรอกรายละเอียดคำสั่งซื้อให้ครบถ้วน แล้วกดบันทึกค่ะ ต่อไปไปที่เมนูการจัดส่ง แถบสถานะที่ต้องจัดส่งค่ะ ให้คลิกที่เลขที่การจัดส่งของคำสั่งซื้อที่ต้องการ ในหน้านี้นะคะ ร้านค้ายังสามารถเพิ่ม URL ของผู้รับได้อยู่นะคะ แล้วถ้าหากทางร้านต้องการแก้ไขข้อมูล ให้กดแก้ไขข้อมูลการจัดส่ง หากแก้เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปคลิกเลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ แล้วกดปุ่มเตรียมการจัดส่ง หรือว่าจะคลิกที่รูปกล่องพัสดุตรงช่องดำเนินการก็ได้นะคะ จากนั้นระบบก็จะแสดงคำสั่งซื้อขึ้นมาให้เราตรวจสอบอีกครั้ง แล้วกดยืนยัน และคลิกที่ปุ่มชำระเงินได้เลยค่ะ แล้วกดตกลง หลังจากนี้นะคะคำสั่งซื้อเนี่ยก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่สถานะกำลังแพ็คนะคะ ขั้นตอนนี้ร้านค้าสามารถปริ้นเอกสารที่ต้องการใช้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นใบปะหน้าพัสดุใบส่งของค่ะ หากร้านค้าต้องการระบุหมายเลขพัสดุนะคะ ให้กดไปที่หมายเลขคำสั่งซื้อ แล้วใส่เลขพัสดุกับ URL ได้เลยค่ะ จากนั้นให้คลิกเลือกหน้าคำสั่งซื้อค่ะ แล้วกดปุ่มพร้อมจัดส่ง เพื่อทำการย้ายสถานะไปที่แถบพร้อมจัดส่งได้เลยค่ะ และหากต้องการย้ายสถานะไปที่จัดส่งแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกคำสั่งซื้อ กดจัดส่งแล้วคำสั่งซื้อก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่แถบสถานะจัดส่งแล้วค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ร้านค้าที่มีเลขพัสดุสามารถที่จะส่งข้อความ SMS ถึงลูกค้าได้ด้วยนะคะ จากนี้ร้านค้าก็สามารถปรับสถานะเป็นจัดส่งสำเร็จได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเปิดใช้งานขนส่ง Seller Own Fleet และเพิ่มคำสั่งซื้อ รวมถึงจัดการคำสั่งซื้อ โดยใช้งานการจัดส่งด้วยตนเองค่ะ หากไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ